Surprise, motherfucker.
Was it the darkness that frightened the villagers as well?
โยโฮ สวัสดี ครับอยู่กับผมฟุก OURGAMER นะครับอยู่กับ
Or was it
รายการ OURGAMER Cast Game TV นะอยู่เกม
something else?
A Story About My Uncle นะอยู่กับ part ที่ 3 กันแล้วนะครับ ก็เป็น part ต่อ part ที่แล้วที่ part นี้ตามหาคุณลุงที่หายไปลุงเฟกนั่นเองนะก็มารู้ว่าเราไม่ใช่ลุงเราคือพ่อไงเอ้ยใช่ไหมใช่ตกไหมวะไม่ตายเออเท่มากโอเค เมื่อกี้เราก็ต้องถามหาลุงเฟกนะเกมนี้ก็ในเรื่องอาจจะนิดเดียวเนี่ย ทางไหนวะ โอเคเราต้องไปปีนเขาไหนเนี่ยอ๋อนั่นไง โอเค เฮ้ยถึงนี่เออ ไม่ถึงตกกระบาลเลยนะ โอเค ถึงดิ ถึงอยู่แล้วครับขาหักไหมเนี่ยขาไม่หักเออเทพ เนี่ยไม่มีแต่หินย้อยลงมาวะ หินดำดีด้วยครับเนี่ยโอ้ย โอเค โอ้งสัตว์เอ้ยสู่อิสรภาพอย่างนี้สิ ขาไม่หักหรอวะมันเป็นชุดไอรอนแมนนะ เนี่ยแต่ว่าเนี่ย มันดิวโด้เลยเฮ้ยพูดจริงจากใจจริงเนี่ย โอเค
Maddie?
Maddie ใครวะแมดดี้
Hi,
ไง
I'm glad you came.
หมาฉันน่ะเหรอ
Sorry about back there.
มึงชื่อแมดดี้เหรอกูว่ามึง ชื่ออะไรวะไม่รู้จำไม่ได้
I just get so frustrated.
อีเด็ก ตุ๊ด
They cling so desperately to what they know,
อะไรของมึง ไง
won't ever do anything new.
มึงเครียดกับไอ้ เกย์นะไม่ใช่เหรอ
Feels better when Fred is around.
เฟกจะเมื่อ ไหร่จะอยู่
I told Madeline I didn't mind,
รอบๆนะ โอเค เมเดลิตอ๋อชื่อ
and I asked her what she was doing with the book.
เมเดลิตนะครับแล้วใครแมด ดี้เนี่ย
Oh, this? These writings?
โอ้ซูม แป๊บ
It's like a secret language.
ภาษาของมึงวะ
They're done by people who left the village long ago.
ไม่เห็น ยากเว้ย นั่นมึงใคร นะ
They're called the Strays.
เอ้ย
But no one wants to talk about them. I started translating their language with help from a stray book that Fred found.
มีอย่างเดียวที่จะคุยกันด้วยฉันจะ เริ่ม อ่านภาษาของพวกเขา นะ
This one says,
โอเคนี่ หนึ่งเดียว
"Don't move when the eye is open,"
ฉันพูด ว่า
I think.
อย่า เปิดตา
I wonder what it means.
นะอย่าขยับเปิดตา
Whatever. We should get going.
แต่มึงยังไม่เปิดตา อ่านยังไง
Why don't you take me on your back? It'll be faster if you carry me. I used to piggyback on Fred all the time.
เขาแบกฉัน มา
Turn around and I'll hop up.
แล้วก็เปิดรอบๆเลย เฮ้ยอะไรวะเอาสัตว์
You're not going to drop me.
เฮ้ย มึงจะให้กูแบกอ๋อที่มันบอกว่า
Let's go.
ให้มันบอกให้เราอะ แบกมันนะ
Madeline climbed up on my back,
โอเคแล้วมึง
and with the suit on, I could barely feel the extra weight.
ไหนว่า มึงแบก ไอ้สัตว์อยู่ไหนอะกูไม่เห็นมึงเลยมึงขี่หลังกู ตัวเบามากเลยว่ะเอ้ย เบามากเลยพูดจริงเลย
The winding, narrow tunnels felt like
ไอ้ ปักเลยเนี่ย
they were closing in on me.
โอเคจับ
They were oddly long and twisting,
เฮ้ย เย็ดเย็ดเป็ด โอเค
almost like someone or
ไหนวะ
something had dug them out.
ไหนวะ
With Maddie on my back, I had to be careful not to bump her head on the ceiling.
ไหนวะ สุดๆไปเลยเนี่ย โหเข้าไปมันถ้ำเลยวะถ้ำหินย้อยไม่ใช่แล้ว โอเค กูไม่เห็นมึงกูไม่เห็นหนักเลยนะเว้ยมึงแบกมึงเอ้ยไม่ใช่มึงขึ้นมึงขี่หลังกูไม่เห็นหนักเลย เฮ้ยตัวเบาชิบหายเอ้ยตายไหมเนี่ยอ้าวสัตว์ตายอ้าว เราล่างเป็นไงวะโอเค กูรู้สึกจะมึนในเกมนี้นะด่านนี้โคตรมึนแน่นอนนะพูดจริงเลยเนี่ย เอ้ย เอ้ย ไอ้สัสกูจะไปไงวะ มึนหัวแล้วเอ้ย จะตั้งสติก่อนมึนหัวมาก โอเค มันอะไรวะเนี่ยเอ้า ไม่ถึงเนี่ย อ๋อไอ้ที่ชาร์จหมดหรือเปล่าหมด โอเค ไม่ติดวะ เอ้ย ยากไม่ใช่เล่นนะ โอเค เออดี <laughs> เรื่องไหนต่อวะกูจะไปได้ไหมคิดบ้างดิเออ ตกไหมเนี่ย ไม่ตก โอเค เอ้ยมันทำอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยแม่ ง
Farewell, old life. Let us start anew.
เป็นชีวิตที่แก่มากเลยอ่ะ
The Strakes were ordinary people living in the village long
ทุกคนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่ยาวนาน
They disagreed with the old traditions and left to form their own village,
มาก เมื่อก่อน จะเล่าเรื่องหมู่บ้านของพวกมึงเหรอ
or they were thrown out and
ไม่อยากฟังหรอกนะ หมู่บ้าน
the story is different.
คน อวตารน่ะ โอเคมันมี อะไรวะ แต่ทางไปยากกันไหม ชึบ โอเคไอ้สัตว์มา เอ้ยมันหมดมันไม่ปล่อยต่อวะเอาตกตัวเหวลึกเลยเนี่ยตกไปเนี่ย โอเค ผมได้ไกลไปแล้วก็ไป ไปเลยครับถึงดิ เจ็บ เจ็บ โอเค โอเคถึงตัดไม่ถึงเอ้ยเอาได้ไงวะเอ้ยสัตว์ทำไมทำเงี้ยอ้าวตกอีกใช่ไหม เอ้ย ชาร์จมือแบบถุงมือแล้วแม่ใช้ไม่ได้การเลยเนี่ย โอเค โอ้เย่ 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 ไม่ถึงว่ะ กินต้องใช้โอ้ย โอ้ยอ่ะ ไอ้สัตว์เอ้ย ไม่กูตกจะขึ้นไปเดี๋ยว ไม่ โอเคเอาใหม่ได้ ลงมาต้องไปใหม่ได้เอ้ย โอเคเดี๋ยวแม่งยำมันก็ไป โอเค ถึงไหมเอ่ย ขอให้ถึงที่เดิมไม่ถึงวะไม่เป็นไรวะไม่ถึงเนี่ยเอ้ย เอ้ย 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 เอ้ยมาก ลูกจังหวะโดยมีหินย้อยเกียน อ้าว ไอ้กูเว้ย โอเค ไอ้สัตว์เฮ้ยมึงชอบไปเองวะ โอเค ไปครับ อ่ะดีมาก ค่อยคุยกันได้ง่ายหน่อยอย่างนี้ เอ้ยเมื่อกี้ติดแล้วไม่เอ้ยสัตว์เลย โอเค เอ้ยมันติดอยู่แล้วนี่นอนอีถึงนี่สัตว์เลย
Seemingly bottomless pits loomed below us
ทางแต่ทางตอนนี้เราเข้ามาในถ้ำเลยนะทุ
everywhere we cave. The further we got,
กที่ที่เป็นถ้ำนะ
the more I felt like what faint light existed down there was getting fainter.
โอเคบอก งั้น โอเค นรกก็ชัดเลยเนี่ย นรกก็ เปล่าเนี่ยสัตว์กูตก
I was really glad
ไปกูตายไหม
that I wasn't alone.
ไปครับตกไปมันคือนรก หินย้อย ดึงค่าที ดึงค่าทีไอ้ค่าไปด้วยเถอะ ไอ้ค่าไปด้วยเถอะ ไม่วะโอ้ย โอเค เอาถึงดิเอาถึงดิไม่ถึงวะ ตกสู่นรกที่อ่ะนรกวีจี ทางนี้ไอ้สัตว์ โอเค ถึงนอนมันเล็กเกินวะ มันเล็กเกินพูดจริงเลย มันเล็กเกิน มันไปถึงได้ยากมาก ไปสัตว์ ไม่กูกดค้างทำไมวะ ไม่ มาคานเกมนี้แล้ว มาคานเกมนี้ ไปสุดทีเลย ไม่ เฮ้ย แล้วกูจะ เฮ้ย เดี๋ยวกูไปด้วยเถอะขอร้องนะครับพี่ พี่น้ำดีช่วยผมด้วย พี่น้ำดี ไม่ไง โอเคครับมันคงไปไม่ถึงตรงนั้นแล้วเพราะว่ามันมีชาร์จแค่3อันนะเราต้องไม่ต้องกดอย่างนี้แล้วก็ต้องไปอย่างเงี้ย นี่อย่างนี้สินะครับแบบนี้นะถึงจะไปได้นะ โอเค เพิ่งเข้าใจแล้ว นี่อย่างนี้สิเพิ่งเข้าใจแล้ว โอเค ว่ามันต้องรอชาร์จใหม่นะครับ
Beware.
โอเค
Of what?
แบบนี้นะครับถ้ากดไอ้ตรงนั้นนะถึงมันจะไปได้โอเคเพราะว่ามีชาร์จแค่3อันนะ โอเค เพลงได้ง่ายหน่อยนะ นี่เราไปไหนต่อวะโอเคก็ปู่มาไม่ใช่เหรอเฮ้ยสัตว์ อะไรวะ ตัวอะไรวะ อ้าวร้องไห้อีก
What was that?
มันคือนั่น มันคืออะไรอ่ะ
I'd never heard a creature sounding as terrifying,
ฉันไม่เคยได้ยินเสียงแบบนี้เลย
and I imagined it wouldn't be happy about
นะ ไอ้สัตว์
visitors.
ไอ้ นี่ โอเค ไหนต่อวะ งั้นอะไร อุ้ยแม่งไม่ผ่านแล้วยากชิบหายด่านนี้ก็ไหนก็จบเกมแล้วด้วยใช่ไหม โอเคเราไปเถอะ โอเค ขาหัก ทางนั้นไง ลงสู่อิสรภาพเฮ้ยขาไม่หักไม่ตายนะเว้ย แหม มีได้เหตุปะ ไม่มีได้เหตุปะ ไม่มีได้เหตุปะ โอเควัดใจใช่ไหมนะด่านนี้วัดใจใช่ไหม จัดไปครับ จัดไป จัดไปวัดใจกูไปกับมึงโอเค แล้วต้องทางไหนวะ นั่นมันทางไหนวะทางนี้เห รอ
See that glowing plant over there? I bet something will happen if you use your grapple on it.
ดูพื้น พวกตรง นั้นดิ โอ้มีบางอย่างนะ บางอย่างแล้วครับ ไปหาตรงนู้นใช่ไหมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค เอ้ยพลาด อึ๊บอ่ะ ไอ้สัสเอ้ย มันไปไม่ได้แล้วเว้ยอ๋อนั่นไง อ๋อไม่ต้องกระโดดไปก็ได้นะลำ นี้
Told you so.
โอเค
<laughs>
ขึ้นไปบนฟ้าใช่ไหมนึกว่าไปทางนู้น ทางไหนเอ้า จึ๊บนี่แต่ทางมันซิกแซกกันวะ เอ้ยปวดหัว เอาไปกูตายไอ้ตาตายเมื่อกี้ผ่านแล้วเอ้ยชิบหายแล้วไงกู ชิบหายแล้วไง เยี่ยมไหม เอาไอ้สัตว์ตกสมหน้ากู โอเค โอเคมันมืดๆวะ ไหนมันมืดๆอย่างนี้วะ เอ้าเฮ้ยพี่ ชิบหาย มีทางส่องแสงได้ไหม ให้มันส่องแสงได้ไหมมองไม่เห็นนะ โอเค ไป ชึบนี่ โอเค ผ่านแล้วเว้ย โอ้เย่
It is really dark down there. You're not scared, are you?
ที่ใช้ได้แค่3 อันนะ
'Cause I'm not.
นั้นฉันไม่เพราะงั้นฉันไม่อะไรเลยครับ โอเค ทางไหนวะ ให้ลงไปเลยไหมอ๋อนั่นไง ให้ลงไปเหรอจัดไปครับอย่างนี้อย่ารอช้า โอเคเพื่อน ไม่ตายอย่าบอกแล้วเพื่อนฝากบอกลูกเมียข้าด้วยเลยข้าตาย ข้าไม่ตายหรอก มาหาลุงครับทำไมลุงมันชอบลุงมันไปซ่อนตรงไหนวะลุง ให้กูไปตามหาลุงมันซ่อนตรงไหนกัน ซ่อนที่เป็นที่อะลุง ซ่อนที่เป็นที่นะลุง ลุงเอ้ย ลุงเอ้ย โอ้ยให้ลงข้างล่างใช่ไหมเอ่ย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวบอกว่าสัตว์เอ้ย เอาเมื่อกี้ได้แล้ว โชคร้ายของกูนะครับ เอาจุ๊บมา ลุงเจ้าภาพ โอเค ดึงกูเข้าไปอย่างนั้นเลย ทางไงต่อวะ ไง มงบักอีก โอเค มันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ตกไปกูตายไหม โอเค ไม่ถึงอีก ไอ้ลง ชิบหาย ชิบหายแล้วไงชิบหาย มันมืดมองไม่เห็น อ้าวอ้าว นี่ โอ้ชึบเอ้า ทำยันเดียวเลยโอ้ย ไป ไม่เลยมันลงตูดเหี้ยเนี่ย จะเลย โอ้ย มันยากจังวะ มายากจังวะ โอเค จะไหลแล้วเว้ย มองไม่เห็นว่ะ มันมองไม่เห็นอ่ะ อะไรของมึงวะกูงงนะเนี่ย เอ้ย ไม่ โอเคดึงไป อ้าวเลยไอ้สัตว์ โอเคผมรู้นะครับคุณต้องไปกดตรงเนี้ยแล้วมันจะมีแสงให้คุณโอ้ยไอ้สัตว์กูงงตั้งนานไอ้เหี้ย ไม่เอ้ย คนโอ้ยกลไกของมึงเนี่ย ทำให้กูงงแล้วเนี่ยมันมี อะไรทิ้งกันด้วย โอเคแล้วก็ทางไหนวะ เอ้ยตกไปตายแน่นอนเลย ขึ้นไปป่ะหรือว่าอ้าวมืดเลย มืดเลยเอ้ยอย่ามืดสิไม่ชอบที่มันมืดนะจ๊ะ บอกไว้ก่อนเลย ทางนั้นหรือเปล่าวะ ทางนี้แหละทางนี้ โอเค ช่างมืดอย่างนี้ โอ้ย ดอกไม้ควายเราก็ไม่รู้ โอเค ให้กูไปตรงนั้นหรือเปล่า โอเคเลย ทางแปลกๆวะ เฮ้ย โอเคเอาไปเถอะ เฮ้ยสัตว์อุ้ยสัตว์เอ้ย เล็กขนาดนี้เกือบตกให้กู โอเค ทางแต่ทาง สร้างไม่ดีหน่อยไม่ได้หรือ ไปเดี๋ยว เฮ้ย ตกไปกูตายไหมเอ่ย มันมืดปะ มืดใช่ไหมกูไปได้แล้วกัน มืดอ่ะ
Fred has been with my people since the first villager was born.
นี่ สัตว์เลย แม่ง
He helped us build the village, taught us how to speak, and helps us with everything.
ยิงแม่ง สัตว์ มันก็มาได้นี่หว่า
He taught me how to read and write as well. That's how I could learn to read the writing on the walls.
โอเค แม่งทางไหนทาง โอ้ยสัตว์ โอเคครับไปเลยครับ ไม่สนใจเลยไปแม่ง อ้าว โอเคคืออย่างนี้ค่อยคุยได้ง่ายหน่อย ยากที่หมาย เอ้ยมองไม่เห็นนั่งไงวะ เดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่ มันมีวงกลมไหมหนึ่งอัน แล้วมันจะไปไหนวะวงกลมมาขึ้นนี้เหรอ อะไรของมึงวะ อะไรของมึง ทางแต่ทาง เฮ้ยสร้างมันดีไหนไม่เป็นได้ไงวะ ขึ้นขึ้น โอเคผมรู้แล้วผมรู้แล้ว กูรู้แล้ว โอเค ผ่านแล้ว ไอ้สัตว์ตัวอะไรวะเฮ้ยตาเดีย
Get back!
เฮ้ยกลับกลับกลับอุ้ยมันตัวอะไรวะ เฮ้ยชิบหาย ตัวอีควยเลยวะ เห็นกูเหรอ เออ
Whoa,
โอ้ย
dude.
ควยเนี่ ย
I think I figured out what that writing was going on about.
โอ้ย โอ้ย
Maybe we shouldn't charge right out in front of that thing.
มันตัว เหี้ยอะไรวะ
Remember what it said.
จำได้เลยวะที่มันพูด อ่ะ
Don't move
มันไม่เคยเคลื่อนย้าย
when the eye is open.
มันมีตาที่เปิดออก โอ้ยตัวควยวะบอกได้ก็ได้ น่ากลัว ชิบหายแล้วไงกู เฮ้อ ชิบหายชิบหายชิบหายปิ้วปิ้วปิ้ว อ๋อที่อ่านมันเห็นก็พอใช่ไหม โอเค ไปรีบไปเลยรีบไปเลยเพื่อนอ้าวเย็บเปี้ย เฮ้ย นั่นจะไปยังไงวะ ขี่บ้านสิครับมันตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เลย มัน save ได้ไหมมัน save อะ กูไปเนี่ยมัน ชิบหาย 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 โอ้ชิบหายเห็นกูเลย เออดีมาก ยังไม่ตื่นนะ แค่อยากมันตื่นก็พอ โอเค อย่าเห็นนะเว้ยอย่าเห็นนะเว้ยอย่าเห็นนะเว้ย ไอ้มังกรบอสคุยเนี่ย ชิบ หาย เออหลับต่อเพื่อนหลับไปเลยเพื่อนอย่าตื่นนะเพื่อน ตัวอะไรวะ ไอ้ตกไอ้อะชิบหายได้ไง กูรีบนะกูรีบนะ เห็นแล้วชิบหายกลับ ไม่ไปกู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 ไม่ไปโอ้กูไม่ไปไง เออ อ่ะตายเหรอวะถึงขั้นตายเหรอ ผจญภัยที่มันมีที่สุดมาหาตาปู่มึงเนี่ยเฮ้ย ตายเองกู โอเค ชิปหาย โอ้ชิปหายปิวเลยกู ถึงขั้นปิวเลยจ้า ถึงขั้นปิวเลยนะจ้า ตกตายเอง โอ้ย มันจะยากไปไหน ชิปหายอย่ามองทางนี้อย่ามองมาอย่ามองมา เฮ้ย ดูละ ต้องพักก่อนเดี๋ยวมันจะไปได้ ไปอย่ามันเห็นด้วย ชิปหายตรงหน้ากูเลย ตรงหน้ากูเลย โอ้ เฮ้ย ชิปหาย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 อย่ามองอย่ามอง อย่ามองเลยเจ๊ อย่ามองได้ไหม เดี๋ยวไม่ต้องมองเลยจ้ะนอนไปงั้นแหละจ้ะ แต่มันจะไปไงวะ เสียดายกูมากเลยเนี่ย โอเค โอเคตั้งสติแล้วก็ อยู่ทางไหนสุดในของโลกวะ มันตัวอะไรยังไม่รู้เลย ใกล้กูเลย ไป รอข้ามหัวไปก่อนแป๊บ ดีมากผ่านโว้ย
Yes, we did it. Awesome. I knew you would you.
ผ่านแล้ว
That was close.
มันต้องตามด้วยมันปิด แล้ว
We had made it through, and I felt like nothing could stand in our way of finding Fred.
ชิปหาย มันตามก็ดี เลยนะเพื่อนในมันตัวมันหนอนยักษ์ตัว จบ chapter 3เลยเป็นยากที่หมายเลยเมื่อกี้จบแล้วไม่ chapter 3ต่อไปตามหาพ่อเร็ว โอเคเลย ตามกูมันอะไรวะที่ไหนวะเนี่ย ท้องฟ้าแจ่มใส
Oh, another one. This one says,
ที่จะพูดหนึ่งเลยยินดีต้อนรับสู่กลับบ้าน
Welcome.
อ่ะนี่ลุงอยู่นี่เหรอ ลุงมันอยู่ลึกจังวะ โอเคค่อยมาต่อกันใน part หน้าครับสวัสดีต้องขอลาตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ